จบงานต้นแบบครับทำเหรียญนะ ผมไม่ได้ทำเป็นพิมพ์อะไรเพราะเรซินผมมีปี๊ดหนึ่งผมก็อืจะทำอลังการเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมทำแค่เหรียญนะ เห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมขยายให้ดู นะครับเหรียญ ให้เขียนอะไรนะผมก็แค่จะปั๊มนะครับ หล่อเสร็จปุ๊บปั๊มปั๊บจบเลย ไม่รู้จะได้กี่องค์แล้วไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคมาลองกันดูมาทำพิมพ์กันเลยขอจบงานต้นแบบครับอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีนะครับแต่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน๊ตลพบุรีครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ <laughs> นะครับ มาดูงานกัน มานวดมากินข้าวก็ติดต่อมานะครับ หรือมาเรียนพิเศษผมปั้นพระหลังบ้านรับงานศิลปะรับงานสมัยใหม่ทั้งไทยโบราณไม่เก่งทำให้ดีที่สุดครับศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ยุภูมิมังเหล็กเนาะครับ โอเค จบงานครับไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเหรียญ ทองเหลืองกันทองเหลืองก็มีป้อยหนึ่ง ละลายปุ๊บก็กดพยายามจะกดเก็บให้ที่สุดเอาเศษทองเหลืองมาจากการโอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันไปแล้ว อยู่นะครับ หาข้าวเหลืองข้าวหอมเลยครับ พุทธองค์คุ้มครองนะครับชอบใจหรือเปล่าพระปั้นเองก็เนี่ยกัน มันเดือยกันดึงไม่ออก โอเคครับหยุดแล้วครับ พุทธองค์คุ้มครองครับ